สวัสดีครับ พบกันนะครับกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ ถึงคิวของหุ้น CSS นะครับถามถึงเข้ามา เรามาดูกันนะครับ หุ้นตัวนี้คือหุ้นอะไรนะครับ งบการเงิน แล้วก็กราฟเทคนิคเป็นอย่างไร เริ่มจากนะครับ วันนี้ผมก็มาดูในหน้าเซตนะครับ ซึ่งในหน้าหลักหน้าแรกนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลนะครับ การซื้อขายนะ วันนี้ก็ลงไป สี่จุดนะครับ เซ็ตก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก จุด เฉียดแถวแถว หนึ่งพันหกร้อย จุดครับ ซึ่งก็ volume ทั้งวันนะครับ ซื้อขายกันอยู่ที่ หกหมื่น ล้านนะครับ ปกติช่วง peak ๆเนี่ย เราจะเจอกันที่แสนล้านนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า volume ถือว่าค่อนข้างที่จะลดลงมา แต่ก็เชื่อว่านะครับต่างประเทศเนี่ยเขาขายไปเยอะแล้วนะ ผมมองว่าเงินต่างประเทศอาจจะเหลือขายได้อีกไม่เท่าไหร่นะครับ ดัชนีก็อาจจะผมว่า sideway อยู่แถวนี้แหละครับ มันอาจจะไม่ลงลึกและอาจจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เงินเย็นในการลงทุนนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของตลาดที่ผมมองนะครับเพราะหุ้นลงมาเราก็ซื้อนะครับ ขึ้นไปเราก็ไม่ตามนะครับ มีแบ่งขายบ้างลงมาทยอยซื้อขึ้นไปแบ่งขายนะครับ นี่คือแนวการเล่นนะครับ ในภาวะตลาดแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ยึดพื้นฐานของหุ้นนะครับ ซึ่งเราก็มาถูกทางนะ แล้วก็ใช้งบนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นแผนที่นำทางนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับหุ้นตัวนี้นะ CSS เขาทำอะไรครับ แล้วก็มาดูกัน เบื้องต้นนะครับ ผมก็ดูนะครับภาพรวมนะสามบรรทัดแรกนะครับ ย้อนหลังประกอบกันปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ ก็สามบรรทัดแรกนะครับ สินทรัพย์ประกอบด้วยหนี้สินและก็ทุนนะครับ ทุนเองก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ถือว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับส่วนทุนนะ ส่วนหนี้สินเองก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันเก้าร้อย หนึ่พันสี่ร้อย หนึ่พันเจ็ดร้อย หนึ่พันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าทรงๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุนมากกว่าหนี้สินก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่ายังโอเค รวมแล้ว สามพัน ล้านนะครับ นี่ก็คืองบดุล เราเห็นแล้วก็โอ้โหนะครับ เราก็จะเห็นภาพแล้วว่านะครับ สามพัน ล้าน สามพันสี่ร้อย สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย สามพันสี่ร้อย ตรงนี้ ก็คืออาจจะเป็นหุ้นที่ไม่ได้เติบโตนะครับ ถ้าเราเห็นภาพย้อนหลังแบบนี้นะนะครับ ทุกคนเห็นภาพว่ามันอยู่ สามพันสี่ร้อย ขึ้นมา สามพันหกร้อย แล้วก็ลงมาที่ สามพัน ถูกไหมครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ สามพันหกร้อย แล้วก็ลงมาที่ สามพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นมันก็ สวิงขึ้นสวิงลงครับถ้าเป็นหุ้นเติบโตเนี่ยมันต้องโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นถูกไหมครับอันนี้คือเราพอมองภาพออกว่าอ๋อมันเป็นหุ้นนิ่งๆทรงๆนะ แล้วก็พอมองภาพของหุ้นตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็รายได้มาดูรายได้ครับ รายได้ เมื่อกี้เราดูสามบรรทัดถูกไหมครับมาดูบรรทัดที่สี่ปุ๊บ มูลค่าเรียกชำระแล้วบรรทัดนี้นะครับบ่งบอกว่ามันก็เติบโตได้ด้วยตัวเองนะ ตัวเลขตรงนี้คงที่นะครับหุ้นตัวนี้ก็ยังคงเติบโตได้ด้วยตัวเองไม่มีการเพิ่มทุนเข้ามา ไม่มีการควักทุนเพิ่มนะ นะครับถ้าตัวเลขตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีการ เพิ่มทุนเข้ามา ครับตัวนี้ก็คือเติบโตได้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนรายได้ นะครับก็ สี่พันห้าร้อย สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย สี่พัน นะครับ ส่วนปีหกเดือนตรงนี้ก็ได้มา สองพัน กว่านะครับทั้งปีก็คาดว่าน่าจะได้สัก สี่พัน กว่าๆครับเพราะฉะนั้นก็รายได้เองเขาก็ส่งๆนะครับ ส่งๆนิ่งๆเหมือนกัน กำไรครับกำไรเขาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านลงมาเหลือเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบ สองร้อยโอ้โหก็ถือว่ากำไรเขาก็สวิงนะถ้าเรามองในมิติของกำไร นะครับ ค่อนข้างที่จะสวิงอยู่พอสมควร ครับ ส่วนครึ่งเดือนเอ่อครึ่งปีของของปีหกห้าเนี่ยได้หกสิบห้าล้านนะครับทั้งปีเราก็ประเมินคร่าวๆก็น่าจะน่าจะได้สักร้อยกว่าล้านถูกไหมครับก็ถือว่ายังคง ทรงๆในแนวนี้ครับ ทีนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ปั๊บ มีขึ้นมีลงแบบนี้ปุ๊บทีนี้พื้นฐานเราจะให้เท่าไหร่ดี นะครับถ้าเรามอง มองกำไรต่อหุ้นนะครับทั้งปีนะ สิบสี่ตังค์เจ็ดตังค์แปดตังค์เนี่ยครับยี่สิบเอ็ดตังค์เนี่ย เรามองกำไรต่อหุ้นแบบนี้ครับแล้วเราคูณด้วย พี อี สิบเท่าเราก็จะเจอว่าพื้นฐานอยู่แถวๆสองบาท จนถึงเจ็ดสิบตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานหมายความว่า สองบาทจนถึงเจ็ดสิบตังค์เนี่ยนะครับนี่คือฐานอยู่ที่ว่า รายได้แต่ละปีเนี่ยเขา ธุรกิจเขากำไรหรือขาดทุนถูกไหมครับ แต่เอาเป็นว่านะครับผมมองไว้แถวๆสองบาทลงมาถึง เจ็ดสิบตังค์เลยทีเดียวนะครับถ้าเราคูณด้วย พี สิบเท่านะ นี่คือฐานที่เลวร้ายที่สุดนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบตังค์เนี่ยเลวร้ายที่สุด นะครับ ธุรกิจดีก็คือสองบาทถูกไหมครับให้กลางๆก่อนนะคือบาทสี่สิบนะครับ นี่คือถ้าเรามองจากกำไรต่อหุ้นนะครับซึ่ง ผมให้ priority ก็คือความสำคัญนะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ วันหุ้นตัวนี้ก็ มันก็ไม่ได้นิ่งๆถูกไหมครับมันก็เป็นหุ้นที่ เขาเรียกว่าผันผวนพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่ากำไรเองเขาก็ ต่างกันพอสมควรนะครับแล้วก็ กำไรสุทธิเองเขาก็ไม่ได้ว่าจะทำได้ดีเท่าไหร่นะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเหนื่อย ครับกำไรเขาก็บางเฉียบ นะครับรายได้เขาอาจจะ สามสี่ พันถูกไหมครับแต่กำไรเขาก็หลักสิบ นะครับหลักร้อยนะครับ นะครับนี่คือหน่วยล้านบาท แต่เรามองในภาพยกตัวอย่างง่ายๆคือ มีรายได้ สามพัน ถูกไหมเราตัดคำว่าล้านออกนะครับ สามพัน แต่มีกำไรสุทธิเก้าสิบอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต่างกันมากกำไรบางเฉียบเพราะฉะนั้นโอ้โหมีการแข่งขันกันสูงนะครับธุรกิจนี้แข่งขันสูง ราคาที่เหมาะสมจะเป็นเท่าไหร่ดีเรามาดู Market Cap ก่อนนะครับ Market Cap หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ Market Cap หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใกล้เคียงกับทุนนะครับเพราะถามว่าราคานี้ถูกไหมก็ถือว่าถูกแล้ว นะครับแต่ถ้ามองจากกำไรต่อหุ้นมองจากโมเดลธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยแข่งขันกันสูงนะครับ มันก็ มันก็บางเฉียบนะกำไรนะเพราะฉะนั้น แม้ว่าถูกแล้วมันก็อาจจะมีถูกอีกได้นะครับเราก็ต้องเผื่อใจเผื่อเหลือนะครับเผื่อขาด นะครับแม้ว่า พี อี ก็ต่ำ Price per book เองก็ต่ำหนึ่งนะครับก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ ถูกต่ำถูกแล้วแต่ว่า มูลค่าทางบัญชีก็คือบาทห้าสิบ นะครับแล้วก็ปันผลก็โอเค แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถามถ้าถามผมนะราคาบาทห้าสิบเนี่ยผมมองว่าเป็นโซน ซื้อ นะครับซื้อได้แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้แถวเจ็ดสิบตังค์หรือแปดสิบตังค์ด้วย นะครับนี่คือจุดเลวร้ายสุด ผมมองนี้นะผมมองว่าถ้าถือราคานี้ปันผล เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มนะครับ ก็คุ้มอยู่นะครับงบเองก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไร ทีนี้มาดู หัวข้อข่าวดูงบการเงินนะครับ ก็ กำไรยังคงทำได้ดีนะครับมีการ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับก็ถือว่า ทรงๆนะ ทรงๆนะครับแล้วถ้าเรามองหกเดือนนะครับอยู่ที่หก ตังค์นะครับถ้าทั้งปีน่าจะได้สักสิบสองตังค์ เพราะบาทยี่สิบ นะครับผมก็ หกเดือนบวกอีกหกเดือนถูกไหมครับที่ ศูนย์จุดหก บวก ศูนย์จุดหก ก็ หนึ่งจุดสอง สิบสองถูกไหมครับสิบสองตังค์คูณด้วยปีสิบเท่าคือได้ หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะหุ้นตัวนี้ถ้ามองจากกำไรต่อหุ้นแล้วผมก็อาจจะให้บาทยี่สิบ นะครับบาทยี่สิบแต่ถามว่าบาทห้าสิบเนี่ยมันก็ซื้อได้เพราะว่าหนึ่งมันก็ market cap ต่ำกว่าทุน นะครับใกล้เคียงทุนแล้วนะครับต่ำกว่าสินทรัพย์แล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่าพิจารณาซื้อได้แล้วนะครับแต่จะซื้อสักเท่าไหร่ดีก็คือบาทยี่สิบ นะครับเป็นพื้นฐานณปัจจุบัน นะครับณปัจจุบันนี้คือบาทยี่สิบนะครับเลวร้ายสุดก็คือเจ็ดสิบตังค์แปดสิบตังค์ นะครับทีนี้ธุรกิจทำอะไรเรามาดูกัน มีสองประเภทครับตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทสายไฟอุปกรณ์อื่นๆเกี่ยวข้องระบบไฟฟ้านะ นะครับแล้วก็ออกแบบติดตั้งครับระบบโทรคมนาคม นะครับระบบป้องกันไฟลามนะครับ บำรุงรักษาโทรคมนาคมและประสานงานด้านอื่นๆนี่ก็คือลักษณะธุรกิจ แล้วก็ธุรกิจนะครับผลิตภัณฑ์นะครับเนี่ยครับจากรูปในหน้าเว็บไซต์ก็พอจะเห็นภาพ นะครับก็จะมี ขึ้นมานะครับ ด้าน การสื่อสารนะครับ พวกเสาสัญญาณต่างๆนะครับ base station สายอากาศ แล้วก็เป็น network นะครับ ก็คือมีตู้ rack นะครับ มี fiber optic system นะครับ สายทองแดงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ด้านไฟฟ้านะครับ มีตู้เบรกเกอร์ต่างๆ หม้อแปลง นะครับ นี่คือ มองธุรกิจก็ถือว่าธุรกิจที่ ไปได้นะครับ แต่ก็กำไรก็เหนื่อยหน่อยนะครับ อยู่แถวๆ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ครับกำไรก็บางอยู่พอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้พื้นฐานบาท ยี่สิบ นะครับ ถ้าผมมองจาก ส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับ ให้บาท ยี่สิบ แล้วก็ถ้ามองในเชิงของกราฟเทคนิค นะครับ แถวนี้ลงมาก็ถือว่าเป็นโซน โซนซื้อนะครับ ถ้าเป็นผมผมมองนะ ซึ่งเป็นขาลงนะครับ เป็นขาลง แต่ก็อาจจะลงได้อีกพอสมควรก็คือ อยู่ในในโซนถ้าต่ำกว่า สามสิบ ก็เป็นโซนซื้อนะครับ ก็ ใครที่ถือทุนต่ำกว่า หนึ่ง บาท นะครับแถวๆเจ็ดสิบ ตังค์แปดสิบ ตังค์ก็ถือว่าอุ่นใจได้ครับ แต่ถ้าใครยังยังไม่มีนะ ผมมองว่าซื้อได้แต่ก็อาจจะซื้อสักหนึ่งไม้อย่างเนี้ยนะครับ ซื้อสักเล็กน้อย แต่เรา อาจจะไปรอจัดเต็มแถวๆนะครับหนึ่งบาทหรือ เจ็ดสิบ ตังค์นะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ หกสิบเจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ซึ่ง indicator เองก็เป็นขาลงนะ มันจะลงได้อีกเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าจากงบนะครับบาท ยี่สิบ ครับ กำไรต่อหุ้นล่าสุด แล้วก็ ปันผลเองก็โอเคนะครับ Market Cap ก็โอเค เพราะหุ้นตัวนี้ก็ต้อง ต้อง ใจเย็นนะครับ ใจเย็นแล้วก็ จัดเต็มอาจจะแต่หกสิบเจ็ดสิบตังค์หรือโลเดิมตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าเหมาะจะขายไหมก็ไม่เหมาะจะขายแล้วครับ อาจจะเหมาะกับซื้อสะสมนะครับ แล้วก็รอดูงบไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่จะออกมาด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ถามว่าน่าสนใจไหมก็ถือว่าน่าสนใจ ครับ ราคาลงมาก็ถือว่า เริ่มน่าสนใจนะครับบาทยี่สิบเร็วร้ายสุดก็คือ เจ็ดสิบแปดสิบ ตังค์นะครับ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ